สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ หนึ่งพันบาทของรัชกาลที่เก้ารุ่นสุดท้ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รุ่นสุดท้ายผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้องราคาบางช่องเพิ่นประกาศรับซื้อเป็นแพงแพงพี่น้อง จักแม่นจริงบ่จริงก็อย่าฟ้าว อั่น ไปเชื่อเขาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าเกิดความโลภมาก บางหม้องเขาเจ้าก็ประกาศแพง จักเขาซื้อแท้บ่แท้ป้าเดือนก็บ่รู้จักคือกันนะเพราะว่าป้าเดือนก็บ่ได้เคยซื้อเคยขายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รุ่นสุดท้ายของนายหลวงรัชกาลที่เก้านี่พี่น้องโบกพระหัตถ์ยืนคู่กับ อั่น พระราชินีพระพันปีหลวง อันนี้รุ่นสุดท้ายเนาะ ของป้าเดือนก็มีอยู่แบงก์เดียวนี่ล่ะพี่น้อง คันหาได้มาเพิ่มอีกป้าเดือนก็สิเก็บมาไว้คือเก่าล่ะ ตั้งแต่ อั่น ผ่านหูผ่านตามาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนก็ อั่น เพิ่นผลิตมาหลายเติบอยู่ ก็บ่ได้คิดว่าสิแลกไว้พี่น้อง บ่คิดว่าสิได้มาเฮ็ด YouTube เนาะ แต่ว่าแบงก์ห้าสิบบาทกับแบงก์ อั่น ร้อยแบงก์นั่นป้าเดือนเก็บไว้ ไว้อยู่พี่น้อง อันนั้นป้าเดือนไปแลกกับธนาคารมา แต่ว่าอันนี้ป้าเดือนได้มา อันนี้ได้มา อั่น อั่น อันนี้ได้มาจาก อั่น แลกเปลี่ยนเพิ่นมาเนาะพี่น้อง เห็นเขาเจ้ามีก็มาแลกเปลี่ยน คันป้าเดือนจำบ่ผิดเนาะไปแลกเปลี่ยนเพิ่นมาน่ะ เพราะว่าใบนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้วคือกัน ป้าเดือนเห็นป้าเดือนก็เลยเอาแบงก์ไปแลกเพิ่นไว้ นี่ป้าเดือนไปแลกเพิ่นไว้ อันนี้บ่ได้แลกกับธนาคารดอก คันจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ แลกไว้ เห็นก็เลยแลกไว้ เอาแบงก์พันคือกันนี่ล่ะไปแลกเพิ่นไว้ ไปขอแลกเพิ่นมาไว้เนาะ เห็นเลขเลขสวยคือหยังนี่พี่น้อง ก้าวหน้าก้าวหลังเบิ่งแหน่ เลขหมวดธอธงก้าวหน้าก้าวหลังนี่ ข้างหน้าก็เก้าข้างหลังก็เก้าป้าเดือนก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้บ่ใช้ เก็บไว้แต่โดนโดนพู้นบ่ใช้จักเที่ยพี่น้อง คันมีป้าเดือนก็สิเก็บอีก คันมีป้าเดือนก็สิเก็บอีก เห็นอยู่หม้องใดก็สิไปแลกไว้เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งพันบาท อันนี้แม่เหล็กนี่พี่น้องแม่เหล็ก ในแม่เหล็กก็มีคำว่าหนึ่งพันบาทคือกัน แล้วก็มีอักษรเบรลล์นำพี่น้อง มีอักษรเบรลล์นำ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นเซาผลิตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นผลิตมาตอนนั้น เท่าใดป้าเดือนก็บ่รู้คือกันนะ แต่ว่ารู้ว่าผลิตมาหลายอยู่ เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ประชาชนราษฎรแลกไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแบงก์พันแบงก์ห้าร้อยแล้วก็แบงก์ แบงก์พันแบงก์ห้าร้อยแล้วก็แบงก์ แบงก์ร้อยแบงก์ห้าสิบบาทแล้วก็แบงก์ยี่สิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น เอามา ให้พี่น้องเราแลกผู้ใดมีเงินหลายผู้ใดก็ แลกไว้เนาะผู้ลางคนเขาเจ้ามีเงินหลายเขาเจ้าก็แลกไว้เป็นปึ้งปึ้งเลยพี่น้อง แต่เราก็บ่มีเงินหลายดอกเราก็แลกตามกำลังทรัพย์เรามีล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไป อันนั้นนำเขาเจ้าบ่ได้ดอก คันบังเอิญเราเจอจั่งซี้เราจั่งค่อยเก็บไว้พี่น้องบ่ได้ ว่าต้องไปแล่นหา จนปานนั้นดอก มีก็เก็บบ่มีก็บ่เก็บแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตามกำลังศรัทธา ที่เราหาได้ตาม กำลังเรากำลังทรัพย์เรามีเท่าใดเราก็ เบิ่งตามกำลังทรัพย์เราน่ะ คันเราบ่อั่นนั่นเราก็บ่ได้อั่นเก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าเลขสวยเลข ก้าวหน้าก้าวหลังป้าเดือนก็มักมัก ก็เลยเอามา ให้พี่น้องเราเบิ่งรีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้อง แบงก์พัน ข้างหน้าก็ อั่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้างหลังก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ยืนอยู่กับอั่นพระราชินีเนาะพี่น้องเนาะ พระพันปีหลวง พ่อหลวงของ ชาวไทย นี่ นี่อ่านว่าจั่งใดน้อตัวหนังสือน้อยป้าเดือนอ่านบ่ออกพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ หาที่เปรียบบ่ได้คือเพิ่นว่านะ อันนี้ข้างหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เขียนคำว่ารัฐบาลไทย หนึ่งพันบาท อันนี้ข้างหลังของแบงค์ หนึ่งพันบาทเนาะพี่น้อง นี่พระเจ้าอยู่หัวยืนคู่กับพระราชินีโบกพระหัตถ์อยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้า ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อป้าเดือนยังบ่ทันผ่านอยู่พี่น้อง ไปซอยยู้ซอยดันซอยอุ้มซอยชูให้เป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะว่าป้าเดือนสิเอาอิหยังมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้องใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ทุกไลค์ทุกเลิฟเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆเด้อผู้ใดมาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ให้เงินไหลนองทองไหลมาบ่ขาดสายเฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวยโชคดีมีชัยตลอดไปเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนก็มารีวิวยามมื้อคืนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สุคนเด้อเอาไว้เจอกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ Thank you you so much for watching. นี่ให้พี่น้องเราเบิ่งข้างหน้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ